สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับป้าหน่อยเช่นเดิมค่ะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงกาแฟร้อนกับโอวัลตินร้อนนะคะ เราใช้แก้วกระดาษขนาด 8 ออนซ์ค่ะ ราคาขายป้าขายอยู่ที่แก้วละ 15 บาทนะ หรือเพื่อนๆไม่ใช้แก้วตัวนี้ก็จะใช้เป็นแก้ว ที่มีฝาปิดเนาะ เพื่อนๆก็บวกต้นทุนเข้าไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ป้าขอชงเป็น กาแฟร้อนก่อนเนาะ กาแฟป้าใช้ของบาริสต้าเหมือนเดิมนะคะ ที่ร้านป้าจะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะ ใส่กาแฟที่ 2 ช้อนชาพูนค่ะ แล้วตามด้วยครีมเทียมค่ะ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะ ก็ไม่ต้องพูนนะคะ พอดีพอดี เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะมันจะได้ความหวาน จาก นมอยู่แล้วเนาะ เนื่องจากปริมาณน้ำเราไม่เหมือนตัวกาแฟเย็นนะคะ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ 125 ml ชงให้เข้ากันแล้วตามด้วยนมข้นหวาน นมข้นหวานเราใช้ 15 ml ค่ะ ต่อมาเป็นนมจืดค่ะ นมจืดใช้ที่ 30 ml ค่ะ ชงให้เข้ากันนะ แล้วก็ ป้าใช้ตัวที่ตีฟองนมนะคะ ตีเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูกาแฟร้อนของเรารับรองความหอมกลมกล่อมอร่อยลูกค้าติดใจแน่นอนเลยค่ะ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ โอวัลตินร้อนค่ะ ก็ดื่มตอนเช้าๆนะคะ อากาศเย็นลมเย็นๆนะคะ เราเริ่มเลยใช้ผงโอวัลตินที่ 2 ช้อนชาพูนค่ะ ตามด้วยครีมเทียมใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ 100 ml ค่ะ ก็ชงให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมนูนี้ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ เราได้ความหวานจากตัวโอวัลตินแล้วก็นมข้นหวานนะ เราใช้นมข้นหวานที่ 20 ml ค่ะ ถ้าชอบหวานน้อยหวานมากก็เพิ่มปริมาณนมได้นะคะ ตามด้วยนมจืดค่ะ ใช้ 45 ml เสร็จแล้วค่ะ โอวัลตินร้อนนะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาที่ตีฟองนมมาตีด้วยนะ เพิ่มความกลมกล่อมขึ้นเยอะเลยนะคะ ชงง่ายมากเลยนะคะสำหรับ 2 เมนูนี้ก็เป็นเมนูรับลมหนาวนะคะ หนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ โอวัลตินร้อน ก็เด็กๆชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะสำหรับ 2 เมนูร้อนของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองความอร่อยเข้มข้นหวานมันแน่นอนเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการชงวิธีการชงก็สอบถามมาได้ที่คอมเมนต์นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ